สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 30 มิถุนายนนะคะ 2567 จะไปลูกคนที่ 3 นะคะ จะไปกรุงเทพนะคะ ไปกรุงเทพรถออก 11 โมงครึ่ง เดี๋ยว 9 โมงนี่ก็จะออกจากบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่สาวคนโตจะไปส่งที่ปากทางวินรถตู้ไปขนส่งแม่เมาะ เอ้ย ไปขนส่งลำปางนะคะ สวัสดีค่ะ พ่อกับแม่อยู่หลังบ้านนะคะ <laughs> พ่อจ้าแม่จ้ามันไปกรุงเทพนะเดี๋ยวกลับมานะ
อืม กินข้าว
พ่อกับแม่กินข้าวอยู่นะคะ
มากินข้าว
เอ้าไฟไม่ได้เปิด
มากินข้าว
<laughs> เปิดไฟก่อน
เปิดดวงเดียว
<laughs> นี่พี่สาวคนที่สองจะกลับศรีนครเหมือนกัน
มา มากินข้าว มากินข้าวอ่ะ
จ้าชูสองนิ้วหน่อย เดี๋ยวกลับมานะ วันที่2นะ วันที่ 3เจอกัน
มากินข้าวอ่ะ
จ้าจ้าจ้ากินแล้วกินนี่
ฮะ มากินข้าวอ่ะ
อุ้ยมืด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 
มากินข้าวอ่ะ
เอ้ยมืดมืดมืด สวยสวยสวย
กินข้าวอ่ะ
เดี๋ยวกลับมานะ จ้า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 
โชคดีโชคดี
จ้า
กินข้าวอ่ะ
โชคดีโชคดี
เดี๋ยวกลับมานะ วันที่ 2นะ
อืม อืม
ไปกรุงเทพ เดี๋ยวกลับมาวันที่ 2
กินข้าวอ่ะ
เนี่ยข้าวพี่จิ๋มข้าวเหลือแค่นี้นะ
อืม
ในหม้อเอาหม้อมาแช่แล้ว พ่อกับแม่กินข้าวอยู่
หาเจอยังอ่ะ
เจอแล้วเจอแล้วกระป๋องเจอแล้ว
อืม
อยู่ในกระป๋องอยู่ใน
คนยิบเลย
ไม่ใช่มันว่ามันหายไปไหน แม่หันหน้ามานี่ก่อนแม่ เดี๋ยวมานะคะ พ่อชูสองนิ้วด้วย สวัสดีค่ะ
หายัง
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยว
หายัง